I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Get out your guns, battle's begun. Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall.
โอเคครับขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Assassinsgamer นะครับ อยู่กับผมนาย Assassin นะฮะแล้วตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟ เอ ซี เอ้ย อะไรอยู่ข้างนอกวะ <laughs> บัดนึงโอเคกับไมค์ครั้งครับ เมื่ <laughs> อกี้ก็ไปเคลียร์เลยนิดหน่อยนะก็ตอนนี้เซิร์ฟ ACCRAFT ของเราจะเปลี่ยน ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Win เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ Windows เปลี่ยนเป็น เอ่อเวอร์ชันหนึ่งจุดหกจุดสองแล้วนะครับ เอ้ย ใครวะโอ้ช่างมัน โอ้โหช่างมัน ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดหกจุดสองแล้วนะครับทำได้ทำการเปลี่ยนแล้ว เนื่องจากมีปัญหากับโคโล แล้วก็มีปัญหากับปลั๊กอินนิดหน่อยนะครับตอนแรก ตอนแรกเถียงกันอยู่ว่าเอาปลั๊กอินนี้ออกดีไหมปลั๊กอินไหนวะ เออช่างมันเถอะ เอาปลั๊กอินวาร์ปเซตวาร์ปออกดีไหมแล้วเอาปลั๊กอินประตูน้ำเข้าแทนดีไหมแทนเขาก็บอกว่ามันมันจะลกหรือเปล่า มันจะลก spawn หรือเปล่า ก็ตอนนั้นก็ปล่อยปล่อยไป ก็เซิร์ฟยังไม่มีปัญหาอะไร พอหลังจากนั้นมาเริ่มมีปัญหาตรงที่ปลั๊กอินเซตวาร์ปนั้นอ่ะ มันไปส่งผลกระทบต่อปลั๊กอินต่างๆนะฮะเลยทางเซิร์ฟเวอร์ได้ทำการอะไรวะ อ๋อ โอ้โห ทางเซิร์ฟเวอร์ได้ทำการปิด เอ่อ ปิดตัวเพื่อปิดตัวลงสักครู่หนึ่ง แล้วทำการไปคุยกันก่อนว่าจะเอาปลั๊กอินประตูน้ำลงหรือไม่แทนก็บอกเออได้ เอาปลั๊กอินประตูน้ำลงก็ได้ แล้วก็พอลงมาปลั๊กอินประตูน้ำกลับ error นะฮะกลับใช้ไม่ได้ก็ เปลี่ยนมาเป็นใช้เหมือนเดิม ใช้เหมือนเดิมเปลี่ยนมาใช้เหมือนเดิมทีนี้ก็เริ่มมีการเปลี่ยนมาเป็นประตูวาร์ปนรกนะก็ถ้าคนที่เคยเล่นก็น่าจะจำได้นะตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสอง แล้วบางคนอาจจะไม่รู้นะฮะแล้วบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องเข้าเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้เลย เลยเลิกเล่นไป ตอนนี้คนก็น้อยอยู่เพื่อเพื่อเพิ่งเปิดทำการนะฮะเพิ่งได้เช่าโคโลใหม่ก็น่าจะประมาณ สามสี่ วันที่แล้วนะครับ หลังปีใหม่เอ้ยก่อนปีใหม่อ่าตอนนี้วันที่สองแล้วนะวันวันที่สองเดือนมกราคมสองพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะตอนนี้ก็เซิร์ฟเราก็มีต่างๆเพิ่มมามากมาย ก็เหมือนเดิมครับ เข้ามาก็เราจะมาอยู่ตรงนี้เข้ามา เข้ามาแล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ พิมพ์ login เอ้ย พิมพ์ register R E G I S T E R R register แล้วก็ตามด้วยรหัสของเราครับ สมมุติผมจะตั้งเป็น หนึ่งสามสี่ห้าหก อ่า แล้วก็ตามด้วยอีกครั้งนึงครับ เพื่อยืนยันเนี่ยหนึ่งสามสี่ห้าหก อ่า ทีนี้เสร็จก็ไป ออกออกเกมครับ เมื่อ login เสร็จออกเกม เอ้ย เมื่อ register เสร็จออกเกมครับ แล้วก็ มาอีกครั้งหนึ่งกด login พิมพ์ เอ้ย พิมพ์ login ครับ ทับ login slash login แล้วก็ตามด้วยรหัสเราหนึ่งสามสี่ห้าหก อ่า ทีนี้ก็จะสามารถเข้าเล่นได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายชื่อทีมงานของเรา เนเนอร์ดี้คือหนุ่มน้อยนะฮะ จังคุงก็ เอ้ย จังคุงคือจังคุงนะฮะตอนนี้ ไอตีเกมเมอร์ก็ผมเองเนี่ย อันนี้ใครวะ เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นไอโอ๊ตนะฮะ อันนี้ล็อกใครไม่รู้ ล็อกไว้เลย
เฮ้ย
เจ้าของเซิร์ฟ
คำถามประจำวันนี้ คำถามอะไรเอ่ยขึ้นต้นด้วยคอควายลงท้ายด้วยยอ
เดี๋ยวมานะ คำถามหา เมื่อกี้อยู่ในห้องของไอโอ๊ตเนี่ย เจ้าของเซิร์ฟ ริว ริวคือน้องของแทน เอ้ย ใช่ป่าวะ เอ้ย ไม่ใช่ ริวคือคนที่ช่วย ที่ช่วย ที่ที่ช่วยออกโคโลนะครับ เดี๋ยว แล้วก็ คิริโตะคือแทน พี เอช อ่า เจ้าของเซิร์ฟ อ่า เข้าของเซิร์ฟ อ่า เข้าของเซิร์ฟอันนี้ครับ คนที่เข้าเซิร์ฟบ่อยๆคือนี่ครับ ดีมิสนะฮะ ถุยไม่ใช่ เขาเขียนผิดนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแก้ให้ นะ เดี๋ยวมาแก้ทีหลังนะ อันนี้เจ้าของเซิร์ฟไม่ใช่เข้า เข้าของเซิร์ฟ เอา เอา เล่น เล่น เอา ไปเลย อ๋อ หลุด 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 ตรงนี้ก็จะ ถ้าสมมุติคนไปตี พี วี พี มาเนี่ย แล้วเลือด เลือดเหลือน้อยเนี่ย มากดตรงนี้นะ แต่เสีย เสียตังค่าฮิวห้าบาท เห็นจะ นี่สำหรับเปิด พี วี พี ตรงนี้ อะไร เนื้อฟรี ฟรี ฟรี อ้าว ป้ายซื้อของ ตรงนี้ก็จะเป็นแจกดินนะ แจกดิน ดินเอาไว้ทำอะไร ดินเอาไว้ทำเนี่ย เออ เอาไว้แลกของนะ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ อะไรวะ ชึบ อ้าว ไม่มี เดี๋ยวนะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นของต่างๆนะ เพิ่ม สี่ attack นะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออ ช่างมันเถอะ นะ อ่า เอาดาว เอาดาวมาจากไหนฮะ เอาดาวมาจากตรงนี้นะ ไปฆ่าซอมบี้มานะ จะมีที่ฟาร์มอยู่นะ ฟาร์มตรงนี้ปุ๊บ อ่า เมื่อมาถึงเนี่ย เราก็จะมาอยู่ในห้องลับ ห้องแห่งทุยแห่งหนึ่งนะ ก็จะมียาแห่งเวทมนต์อยู่นะ เอาไว้ทำอะไรครับ เนี่ย เอาไว้มองเห็นนะ เราก็มาฆ่าซอมบี้ครับ แล้วก็เอาไปแลกได้ครับ จะมีอยู่สองชั้นนะฮะ อันนี้ก็ ดันง่ายนะฮะ ก็คือว่าดันมาดันโดนตีหนึ่งทุยไม่ใช่ ดันง่ายนี่คือเอาง่ายนะถุยนะมันดันอ่าดันยากครับเข้าไปครับ ก็คือรูเล็กนะฮะดันยากถุย ดันยากเอ้ามีคนฟาร์มด้วย อ่า ดันยากเป็นอะไรมั่งครับมี creeper skeleton อ่ามี creeper กับ skeleton สองตัวนะจ๊ะอุ้ย creeper โอ้มีซอมบี้ด้วยแต่มันจะเพิ่มนะแต่ถ้าดันง่ายเนี่ยหรือรูใหญ่เนี่ยนะ อุ้ย เออเนี่ยถ้าถ้ารูใหญ่นะฮะถ้าเป็นรูใหญ่ก็จะมีแต่ซอมบี้อย่างเดียว แล้วก็แมงมุมอ่าอันนี้คือดันใหญ่เนี่ย แต่ถ้าดันเล็กเนี่ยก็จะมี <laughs> เยอะแยะมากมาย เมื่อเอามาเสร็จแล้วก็มาแลกตรงนี้ครับอ่าแลกไปอ่าสมมติผมจะผมได้มาละ ชุบอ่าสมมติผมได้มาแล้วนะผมก็อยากแลกนะฮะก็เอามาแลกครับอ่าผมผมอยากได้นี่ครับแลกปุ๊บปุ๊บอ่าใส่บัตรแลกปุ๊บอ่า อ่าเอ้ยอ๋อบักบักบัก อ๋อบักครับบักอ่าทีมงานเดี๋ยวนะ อ๋อมันมัน เดี๋ยวนะ อ๋ออันนี้มันมันไม่ได้บักครับไม่ได้บักอ่า ช่างมันเถอะ ลบทิ้งครับลบทิ้ง เฮ้ยเอ๊รอรอปึ๊บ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  อ่า เสร็จแล้วนะครับเมื่ออยากจะ เรื่องเรื่องประตูวาร์ปสร้างบ้านนี่เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ หนุ่มไม่อ่อนโอเคช่างมันนะ ว่าหน่วยสร้างเราเป็นหนุ่มนะ เอออันนี้ รายการ donate นะ donate อ่ะ อันนี้รายการ donate นะโปรโมชั่นด้วยนะตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะฮะ <coughs> ทำไมต้องพูดหาเดี๋ยวเออช่างมันเถอะ ยศ ยศยศนักประจนภัยสามร้อยทูยศนัก นักลักนักอะไรวะนักล่าขุมทรัพย์นักล่าขุมสมบัติ เฮ้ยทำไมไม่ไม่ ทำไมไม่เอานักล่าสมบัติหรือไม่ก็นักล่าขุมทรัพย์ก็ได้ ยศผู้พิทักษ์เกมอ่า ไหนอีกวะไม่มีแล้ว หรือจะ หรืออาจจะเติมทีละสามร้อยก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ยศนี่ก็แพงขึ้นเรื่อยๆนะไม่รู้ว่าทำไม ตอนนี้นะเติมเงินครบสามร้อยบาทรับไปเลยสิทธิ ห้าท่านเอาไม่ใช่อ๋อโปรโมชั่นอยู่แล้ว รับไปเลยสิทธิของคุณได้รับสิทธินั้นเดี๋ยวนี้ดาบ damage บวกหนึ่งร้อยเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์คืออยากได้เอฟเฟกต์แล้วก็ได้ในดาบนั้นนะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง cooldown สามวิคืออะไรวะ cooldown รับยศนักล่าสมบัติอ่าเออทำไมอันนี้มันนักล่าขุมสมบัติวะไม่เข้าใจเอาอยู่ไหนชุบอ่าทำไมนักล่าขุมสมบัติเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานแก้นะ อ่าอันนี้อะไรอ่ะเออ อ่าเปลี่ยนชื่อยศฟรีนะครับแล้วก็ เติมเงินครบห้าร้อยบาทรับไปเลยสิทธิห้าท่านแรกไม่ใช่ สิทธิเดี๋ยวนี้ ดาบ damage บวกสองร้อยเอฟเฟกต์สองอันนะ cooldown หนึ่งจุดห้าวินะ cooldown คืออะไรไม่รู้ครับ คูลดาวเนี่ยคือเอาไว้สำหรับปีใหม่อะถุยนะมันเขาดาว อ่า สร้างบ้านนะ เดี๋ยวจะให้ทีมงานมาแก้ไขให้นะ เฮ้ย อ่า ครัว อ่า เปิด แล้วของ เอ็ม พี ซี อ่า เข้าไปดูครับ เฮ้ย เข้าดิ อ่า เข้ามาก็จะมี เอ็น พี ซี ยืนโง่ๆอยู่มากมายนะ แต่ยังไม่ได้ทำเพราะว่าเพิ่งเปิดนะ ตอนนี้ยังไม่มี เอ็น พี ซี ไหนแลกของได้ ไม่รู้จะทำมาทำไม อ่า เอ้ย เดี๋ยวใครทักกะลีนา ชึบชึบ ขวด อ่า โอเค เปิบเปิบ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สร้างบ้านนะ เดี๋ยวจะให้ทีมงานมาแก้นะ ตรงนี้ก็ เออ ช่างมัน ตรงนี้ก็จะเป็น อ๋อ รู้แล้วทำไมมันทำอย่างนี้ ชึบ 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 อ่า เอาไว้เลียนแบบไปเลียนแบบครับ นี่ก็จะเป็น shop อ่า shop มีอะไรบ้างครับ shop ก็ shop นี่เป็นสิ่งที่ แบบว่าโยนลงพื้นนะ ถุยนะมัน drop อ่า admin shop admin shop มันกูจะอ่านทำไมวะ เนี่ยก็จะมีสิ่งของค้าขายมากมายนะ เข้าไปที่ เอ่อ แลกของ เอ็น พี ซี อ่า มีอะไรบ้าง อ้าว เออ เข้ามาแล้วนี่วะ ตอนนี้ เอ้ย อะไรวะเนี่ย ลืม ชึบ อ๋อ อันนี้ อีเวนต์นะฮะ ยังสร้างไม่เสร็จ เดี๋ยวให้เข้าไปดู เอ้ย เข้าไปดูให้ กระตุก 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 อุ้ย อื้อหือ มืด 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 โอ้ ช่างมันเถอะ อ่า อีเวนต์นะ พิมพ์ spawn ก็ขอฝากเซิร์ฟ M A ไม่ M A C ครับไว้ ด้วยนะ อันนี้คือคุกเก่า เอ้า เฮ้ย หุย ขี่ในเมืองอย่างนี้เลย เนิบเนิบ อ้าว มันเอา มันเอาม้าไปไม่ได้ครับ ขออภัยครับ มันเอาน้ำม้าไปไม่ได้ ไอ้เหี้ยไม่เอาม้าไปจากไหนวะ เอ้ย เดี๋ยวนะ ถ้ามันเอาวับม้าวับไปไหนไม่ได้ แล้วมันเอาม้ามาจากไหนวะ เดี๋ยวนะ อ๋อ เดี๋ยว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  มันม้าเอาม้ามาจากไหนวะ เออ ช่างมันเถอะ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็จะให้ท่านโมเรานะ มาสร้างกระทงใหม่ เพื่อเนื่องจากกระทงเก่าบายแล้ว เพราะว่า ทำ ทำอะไรใหม่ก็กระทงเก่าก็บายแล้ว อ๋อ เล่น โอเคนะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะ ขอฝากเซิร์ฟ เอ ซี ครับไว้แต่เพียงเท่านี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับ วันนี้คุณ แทงรูเล็กแล้วหรือยัง <laughs> เย้